เออ
ถ่ายให้เจ้าซื่อ
เออดีมากดีมาก
เอาสอดโต
พอน้องเพชรบอลก็ได้น้องเพชร
เอออ่านแล้วอ่านแล้ว
ตัวน้องจกดื่ม ถือบล็อกซื่อ
คนบล็อกก่อนพี่น้องเลยเนาะเฮ้ย
อึ๊บมา
ขนบล็อกคือมาเห็นอย่างนี้
คิดลงก่อน คืออะไรก็ย่อยพี่น้องเนาะ มีแต่อากาศ สบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อ้าน้องน้องเป็ดก็มาจะบ่
ทุกคนเนาะ
เฮ็ดดิ ไปแต่หึงนะบ่
แดดเนาะทีเนาะ
ป้าแดดแห้งอะไรเลยสิเหนือสิบ่แดดอยู่พออยู่ในกระต๊อบน้อยเพิ่น
เออเจ้านั่งอยู่ผมเนาะบ่แดดแต่
คืออยู่เจ้าของดิ เจ้าของอยู่นะ
มา อ๋อเจ้าเจ้าเว้าความจริงก็ได้กระดอดแท้
ออกออกออกกำลังกายตอนพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกาย
ก้อนบ่
อ่าน้องจกเพิ่นก็ มาย่อซอยเนาะน้องจกเพิ่นก็ได้
อุ้ยเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วบ่
ยังหลายอยู่
ยังไหล
บ่
หลาย
อ๋อยังยังเต็มรถเพิ่นคือเก่าอันนี้เนาะ
หาร้อยก้อนบ่
เก้า ได้ช่องใหม่บ่
ฮะ
โดยเอาพี่น้องเอ้ย
เออ
ช่องของไฟนี่
ฮะ ถ่ายได้ได้บางทีก็ได้ลงช่องเพิ่นเอง
เออ
ยังขีดสร้างยังขีดตั้งอยู่
ซ่องไผ
ฮะ
ซ่องเจ้า
ช่องข่อยบ่
แม่น
เห็นว่าสิดอก
ข่อยอยู่ซ่องข่อยพอ
แม่นบ่
ก็บ่อยากอยู่ซ่องไผ
บ่ได้เมื่อยจังกี้เหรอ เก่งอยู่ดิ บ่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  เป็นแค่เนาะ เอาขึ้นจะคนซะนี่บ่ เอาขึ้นหลายคนอยู่ติ
สามบ่
เออ
สี่คนเอาสี่คน
ป้าดพ่อแม่พี่น้องโอ้ยห้าร้อยก้อนมันก็หลายเด้นี่เนาะ พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยเวียกกันอึกกระทึกลูกน้องอยู่ป้าด ทางน้องจกเพิ่นก็หาทกคึกคืนขนาด
คืออะไรก็ย่อย
เบิ่งนะฮะ
ไปเลย
นี่
เอา
ฮะ
เอาหมวกใส่เนาะ
หมวกก็มีอยู่
เนี่ย
เออเนาะ
นี่
นี
อัน่นี้เป็นหมวกสินเลยนี่ ซื้อมาใหม่ๆมันมาดเมื่อวานนี่เอาไป
มา ทำสิใช้งานลองเบิ่ง
บ่ อ้ายเจ้าจะมาเสร็จเหือ
<laughs>
ใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยบอกคนนี่เนาะ
เดี๋ยวมาด้วย
คือเวียดเหรอ
อ่ะ อย่าคือบ่าวเวียด ดำไปหน่อยนึง บ่าวเวียดนี่เพิ่นสิขาวเด้
เห็นบ่เอาเวียดนั่น
แม่น
โอ้สองอันเลยบ่
งานขานบ่
แม่น
เออ
ทางนั้นจะเป็นทางสาวมีนาเนาะ อาก้อย
บล็อก พี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้ว
ตรงนี้ฮันระวังถือ
ใกล้แล้วบ่จ้ะบัดนี้
ยังอยู่
ยังอยู่บ่
อีกประมาณ
ไหน
จักก้อนจ้ะบัดนี้
แกห้ามไหนจะได้เพื่อนครัวเลย
นี่บ่ประมาณ สิบแปดสิบจ้ะ
จะได้เพื่อนครัวได้
ฮะ
ไปจ้ะ
อืม
จะได้เพื่อนครัวแล้วอ่ะ
น้องจกเพิ่นก็
หลายอย่างอยู่
สวยเวียกเลยเนาะเพิ่น ก็บ่ได้ให้เพิ่นย่อหลายก้อนนะพ่อแม่พี่น้องย่อแต่ละก้อน
พ่อเล่าพี่น้องเลย พ่อ เราไปหาเห็ด
เปียกอยู่กะ
พอเพิ่นเฮ็ดใหม่วะเพิ่นอัดมาใหม่เนาะ
แม่ มาใหม่เด้ นี่แหละ
เอา
ผมดินบล็อกลงไปแล้วก็
บ่ทันได้หดน้ำหดน้ำ
กินแกงเห็ดพี่น้องเลย
เจอ เพิ่นสิมาทันอยู่บ่กินแกงเห็ดนี่
ผลพอดีแล้วใส่ผลไว้ เออ
เออจะไปใช้ได้กินแกงเห็ดไปจักแล้วมื้อนี้
จังหอนใจอยู่เด้ดิ
เป็นคนใจอยู่มื้อนี้ จะได้กินแกงเห็ด
เจ้าเนี่ยเอิ้นเอิ้นเอิ้นเอื้อยเราใส่หม้อหนึ่งบ่
เด้อคันเบื่อ
ให้มาไวๆ
เอาตอนี่
ไหน
ไปผลนะ
ต่อต่อนี่
ตอยังก็ได้ แค่นี้ว่าตอ
ต่อยัง ต่อยังก็ได้
ลักหัวนะ
ต่อหลักหัว
ลักหัว
เอาเห็นหยังต่อละหัว
เบื่อเฮ็ด
โอ้
โอ้
ตอนแรกเฮ็ดแนวใดอันนั้นน่ะ
เอาต่อยังก็ได้แม่นบ่
ไปต้มบ่
เอาไปต้มบ่
ผล
ไปผล ผลแล้วเฮากินบ่
ไม่ละ
โอ้
อืมเบื่อเห็ดเนาะ
โอ้ยผมเป็นพี่น้องหาก็ฮู้แน่หาก็ได้ยินเพิ่นเว้า
ไม่อะไรก็ได้มีไม้คอย
โอ
ถ้ารู้จักไม้คอยเอาไม้คอยแห้งสบายใส่ถุงเสือไปเลย
้ โอ้
ง่ายๆอ่ะนะ
ต่อตัวเนาะ คักนะเก่ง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 
โอ้ลาวเหรอ
ปาด
เด้อเบิ่งมือเด้อ
เนาะ
น้องเพิ่นเราดีใจเนาะ
ได้เฮือนครัวเลยเนาะ
แม่น
สู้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 
เป็นจังไดน้องจ๊อก แดดร้อน ใกล้แล้ว
ได้บ่สิ
ใกล้แล้วเนาะ
ได้ละได้ละ
แล้วใกล้แล้ว
มารับอยู่นี่ด้วย
บรรยากาศ
ขนาดอยู่ในโฮมเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ ส่งก็บ่คำเพิ่นรออยู่ซีนเจ้าบ่แดดดอกเหรอวะ
บ่ได้มาแต่หึงแล้ว
เดี๋ยวแต่ถ้า แกเสามาให้ทำอิฐเลย
ตั้งแต่แกเขาเลยดิ
โยมมาแม่ละแกเสามาทำอิฐแล้วก็แกดินบล็อก
เราได้เป็นคนแก่ อ่า
เองละแกมา ใส่รถคันนี้แหละ แกทราย
นี่ทรายดิ
กระเมน รถดำ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
โอเค
ถามตลอดชีวิตเลยบ่
เราไปทำเลย
บากกระแดดนะกระแดดแดดเนาะ
คนคือแดดครับพอตอนเฮามา
ฝนที่ตก
โอ้
ตอนคือว่าบ่ได้ แดดเนาะ
แม่นคือว่าครึ้มครึ้มยัน
ตอน
ระวังเด้อลงจกเด้อระวังเด้อ
ที่ว่าบ่ายโมงบ่ได้ว่าได้มาบ่เนี่ย
ฮะ
รับมันมาเนี่ย
แม่นพอดีเลยอะ
เลยเนาะบ่ายโมงปีดิ
เป๊ะเลย
บ่ายโมงฮอด
<laughs>
กินข้าวแล้วแล้วก็หอบโลด
แต่ทางมันสบายมีไว้นี่เนาะ
เออหอบไปเหืองคานมา
ทางกะ
เออ
ยาก
หนึ่งสองหนึ่งสองอยู่หันโย
<laughs>
มันคือรถจักรยังว่าหลีกได้
อ่า
ทางน้องปลาเป้า
ทางบ่ฮะ ได้อยู่บ่
พอหยอกเพิ่นเกลียวสิเอาเพิ่นเมื่อน้ำเลือดหน้าบูจุลูอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เราเรายาก
<laughs>
เคยเห็นเจ้าเหนื่อยดิ
เราสิว่าอีนายนี่มาแต่ไสเด้อ
ไกลแล้วพี่น้องเอ้ย ไกลแล้ว อันนี้แหละนี่ คิดได้คิดเลย อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ จะใส่มือกล้องมวยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ มือกล้องมวยแล้วว่าเนาะ
หมด
แก๊สผัดนี่ ยัง ยังสี่ก้อน
เอาไปเบิดเลยเจ้า
เอาเราได้ตัวหักเนี่ยได้ตัว
<laughs>
ตัวมันหักคน
น้องจกซ้ำซ้าย
เออ ง่ายหรอกนะ
ไปจึง
เอ้า
ใช่ละพ่อยืนนี่ละปัดลงหัน
แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องพากันคนแล้วแล้วเนาะ
ฮอดเนาะ
เต้พี่น้องเลยเนาะ
เป็นไง
ขนาดนะ
ป่านนั้นสิไปสมัครเป็นกรรมกรโอ้ยพ่อแม่โอ้ยเนาะ
บ่เกินสองมื้อยันโซ
เสร็จกันแล้ว
ที่ข้างรอง
เป็นอาหารยาคู
ฮะ
เป็นอาหารยาคู
แม่น
อ๋อ
อ่าก็ถือว่าดีมุกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่หนูมารอบนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็อ่า ได้เฮือนไผเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเฮือนครัวเนาะ
เฮ็ดครัว
สินมา
เพราะว่าเราเฮ็ดอยู่กินก็เฮ็ดอยู่หันเด้
แม่สินมาแล้วก่อนเพิ่นขึ้นเฮือนแล้ว <laughs> เพิ่น
อ่า
มารอบนี้อ่าเพิ่นก็ได้อ่าบล็อกเนาะมาเฮ็ดเฮือนครัวเนาะก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะแต่ว่าเสียใจอย่างหนึ่งคือ
แม่น เรายัง
มาบ่พ้อลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่น
บ่ทันมาบ่ทัน โอ้
ไปหาอ่าเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินแล้วล่ะ
หาเฮ็ด
จังที่ว่าอ้า จังได๋พ่อแม่พี่น้องว่าคือบ่โทรบอกเพิ่นก่อนแนวนั้นแนวนี้เนาะ
นี่นี่ทางมาจิตของผม
มาพี่เด้อบ่คำเด้อมาเด้อ
โอเคโอเคไปไปไปพุ่นแล้วไป
ไปย่างก่อน
น้ำในเด้อบ่เด้อ
อืม ผมก่อนพี่น้องเลย ผมก่อน
ยิ้มยิ้มจะด้วยยิ้มจะด้วย
อันน่ะ
ฮะ
อาโกย
แม่ไป
อ่ะ
นั่นพี่น้องเอ้ยแม่ไปหาเฮ็ดเนาะ
อ่าเด้อ
มันก็คนแน่เนาะ ตัดสมาธิใส่รถพี่น้องเอ้ย ตัดสมาธิใส่เลย
ได้แล้ว
เอาเลย
แล้วแล้ว
ได้แล้วนะ
นั่งได้ปะ
สีดังดีวะล่ะพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ยังเด้บินอยู่นำเพิ่นเด้จากเราเพิ่นใจ
เด้บิน สองล้านเนาะ
สองล้านสามสามแสน
มาพี่เว้ยมานั่งใกล้ๆนี่
สูบยา
สุดยา
อ่ามาทางง่ายก็ได้เนาะมานั่งนี่ก็ได้
ไปไปนั่งคงก็ได้
อ่า
บ่บันไดแล้วครับ
บ่บันไดบ่คำกล้องบ่เฮ้ย
เออเข้าเลย
เอ
เป็นหยังดอก้เนาะ
ยเข้าเลยเนาะเป็นยัง
ลุงยังว่ามันสูบยาเนี่ย
อืม นี่พี่น้องเอ้ย
และขออนุญาตเด้อทางไร
โดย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 
นี่อ่ะ
เออไปนั่งนี่ก็ได้
ได้ได้ได้อ่าได้ได้ได้เนาะ
โอ้ยได้
ก็เป็นเงินสองล้านสามแสน ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน
เนาะนี่ดิพี่น้อง อ่าเบิ่งเลย อ่ายันว่าเนาะอ่าเห็นเลยอยู่ในหาร้อยก้อนเนาะ
เออ
เออ
อ่าสองล้าน สองล้านสามแสนห้าสิบพันพี่น้องเบิ่งกันเนาะ เบิ่งก่อน
ก็มาฮอดพิธีฮอดแล้วพี่น้องนี่เนาะ
ว่าอะไรพี่น้องเลย อืม เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เรือสัตว์บุดบุดออกเลย
หอนเนาะ
บัดตอนคนบล็อกลงบัดแดดเนาะบัดตอนนั้นบล็อกท่าธรรมาก็คือว่าบดมืด
อันนี้สองอันนี้อันนี้สองล้านลองนับมันก่อน
โอ้โห
ที่เจือ
โอ้ยตั้งเหตุใส่กันแท้ติ
อืม
เออ
อ่าพี่น้องเลย หนึ่งเด้อเป็นเงินทางอายแล้วนั่นดิ ครบบ่สองล้านครบบ่
เดี๋ยวก่อน
อ่า ลืบ
เออไปเดือนหลังนี่เราเคยมาเร็วอ่ะ
เคยมาดิ
โอ้ยตั้งแต่เรื่องแรกตั้งแต่แรก
สองสามแสน
แกเครื่องมาส่งให้แต่ละ
อ่ะ
สิบพัน
เสานะ
อ่ะอ่ะให้เราสี่แสนรถพี่น้องเลยพอได้ อ่าซื้อน้ำเนาะอ่าซื้อน้ำกินฮ้อนๆเพื่อแต่เพื่อแตน
ได้ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
ไกลซ้ำเนาะ
อ่านี่เด้เนาะ
เท่าได อยู่นะฮันบิน
สองสองล้าน
สองล้านสามแสนห้าสิบพัน
สาม ห้าสิบพัน
แม่นแต่ว่าให้เรา อ่าสี่แสนเนาะอ่าสองล้านสี่แสนเออโดยโดย
โดยโดย ขอบมกขอบใจนำหลายๆเด้อ ขอบมกขอบใจที่ใช้บริการ
อะไรกินน้ำกินนายขอบใจอะไรเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
กินได้เนาะโดยโดย
โดยโดย
มีอย่างก็เอิ้นหาได้มาตลอดเลยละ
ได้ได้ได้โอเคโอเคนี่แต่ว่าสิกลับบ่บัดนี้
กลับแล้ววันไป
แม่น
บุกบุกงานต่ออีก
ชงต่อยังเที่ยวหนึงอีกอยู่ยังเที่ยวหนึงอีก
โอ้ยังยังสิไปส่งอีกอยู่
ไปส่งบล็อกอีก
ได้ได้ได้สวัสดีน้องเลย
เพราะผู้เดียวนี่แล่นรถก็ได้
พอดีเล่นรถดิ
แม่นล่ะ
โอเคสาวคอยไปคอยมาอ่ะโดยโดย
อ่ะขอบมกขอบ ขอบมกขอบใจเด้อ
โดยโดยเนาะ เอาบินนี่คืออยู่น้ำเฮาเนาะบัดนี้ ฮ้อนเนาะ ไปพัน
เป็นอะไรหนาวก็เฮ็ดแนวนั้น
อ๋อก็เพื่อ ไหลขย่อยมันกินนี่
กินเลย
เรียบร้อยพี่น้องเนาะขนลงจากรถ
สินว่าจะสินว่าสิส่งเจ้าไปเป็นนะพุ่นละ
ว่ะไปเฮ็ดงานนำเพิ่น
แม่น
ฝึกฝึกงานยังบ่ผ่านเมื่อกี้นี่เวียนบล็อกยังบ่ถึกพี่น้อง
โอ้ยตายโลดแนวนี้ตายโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่คำแนวนี้
อ่าเนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ว่าอ่าทางเอื้อยเพิ่นถามทางสร้างเพิ่นคือได้ยินเรื่องเมื่อกี้นี่ ว่า
เพิ่นจดรายการให้แล้ว
อ่าเพิ่นแม่นเพิ่นจดแล้วเนาะรายการเนาะ
รายการค่าสร้างเพิ่นว่าอ่าคือได้ยินอ่าทาง
ค่าสร้าง
แม่ตู้เพิ่นว่าอ่า แล้วบุญห่อข้าวเนาะเพิ่นก็สิ
อ่าแล้วบุญแล้วศีลพุ่นแหละพี่น้อง
เพิ่นก็สิได้คันว่ามีงบมีหยังเพิ่นก็สิได้เฮ็ดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม เอาดีมุกดีใจนำละ จังใดก็พูดเลยพี่น้องถามมาอัปเดตนำกันเนาะอ่ายังสิได้มา อีกอยู่ดอกพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะจังใดก็ขอบุญขอบคุณทางอ่าอ้ายผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ซอย อ่าเรื่องบล็อกนั่นแหละพี่น้องเลยจังใดก็ขออยู่ดีมีแฮงเด้อไปทางใดมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะโอเคพี่น้อง อ่าไปไปพบไปพ้อกันคลิปหน้าโอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย